สวัสดีครับทุกท่านหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้ ผมเชื่อว่าคืนนี้คุณจะตื่นเต้นจนนอนไม่หลับเพราะอยากจะนำไปปฏิบัติจริงในทันทีในขณะเดียวกันคุณอาจจะรู้สึกเสียดายเวลาที่ผ่านมาว่า ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ฉันทำอะไรลงไป แต่ไม่เป็นไรครับสิ่งสำคัญคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนับจากนี้ต่างหากในฐานะแพทย์ที่ศึกษาเรื่องความสัมพันธ์ของคู่รักและสุขภาพทางเพศมากว่า 30 ปีวันนี้ ผมจะมาเปิดเผยแผนที่ลับสู่การปลุกเร้าเรือนร่างของผู้หญิงอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นความลับที่ผู้ชายไทย 99% ไม่เคยล่วงรู้มาก่อนตลอดชีวิต คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมครับ คุณมั่นใจว่าได้เล้าโลมหน้าอกของภรรยาอย่างตั้งใจแล้ว แต่สายตาของเธอกลับเอาแต่เหลือบมองนาฬิกาบนหัวเตียง หรือตอนที่คุณพยายามกระตุ้นอวัยวะเพศของเธอ แต่สีหน้าของเธอกลับยังคงเรียบเฉย หรืออาจจะดูอึดอัดด้วยซ้ำในช่วงเวลาที่คุณแสดงออกทั้งร่างกายว่า ผมรักคุณนะผมต้องการคุณ แต่ภรรยากลับมีปฏิกิริยาเย็นชาราวกับรอให้มันจบลงเร็วๆ มันเป็นเพราะความรักของเราจืดจางลงแล้วเหรอ หรือเป็นเพราะเทคนิคของผมไม่ดีพอ หรือเพราะอายุที่มากขึ้นทำให้ความรู้สึกแบบนั้นหายไป ไม่ใช่เลยครับ ไม่ใช่แน่นอนปัญหาไม่ใช่เรื่องความรักอายุหรือความสามารถของคุณ แต่ปัญหามีเพียงข้อเดียวคือที่ผ่านมาคุณเอาแต่พยายามจุดไม้ขีดไฟบนกองฟืนที่เปียกชื้นอย่างเอาเป็นเอาตาย ไม่ว่าไม้ขีดจะดีแค่ไหน หรือคุณจะพยายามจุดไฟอย่างหนักหน่วงเพียงใดฟืนที่เปียกชื้นก็ไม่มีวันลุกไหม้ได้สิ่งที่จำเป็นไม่ใช่ไฟที่แรงขึ้นแต่เป็นลำดับขั้นตอนที่ถูกต้องครับ กฎ3ขั้นตอน จุดประกายขยายวงและรวมศูนย์ที่ผมจะเปิดเผยในวันนี้ไม่ใช่แค่เทคนิคการเล้าโลมธรรมดาธรรมดา แต่มันคือแผนที่เดินทางที่ทั้งเป็นวิทยาศาสตร์และศิลปะที่จะปลุกเร้าร่างกายทั้งหมดของภรรยาคุณให้กลายเป็นเครือข่ายประสาทสัมผัสขนาดใหญ่และนำทางเธอไปสู่มิติแห่งความสุขสมที่แม้แต่ตัวเธอเองก็ไม่เคยรู้จักมาก่อน ทันทีที่คุณได้เรียนรู้วิธีการนี้ห้องนอนของคุณจะไม่ใช่พื้นที่ของการทำหน้าที่ตามภาระอีกต่อไป แต่จะแปรเปลี่ยนเป็นพื้นที่แห่งการสำรวจที่ลึกลับและน่าตื่นตาตื่นใจสำหรับคุณสองคนโดยสิ้นเชิง เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นมีความจริงสำคัญที่คุณต้องทำความเข้าใจก่อน ตลอด 30 กว่าปีในห้องตรวจผมได้ให้คำปรึกษาแก่คู่รักหลายพันคู่ และได้ค้นพบความจริงที่น่าประหลาดใจที่สุดอย่างหนึ่งนั่น คือช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างความมั่นใจอย่างท่วมท้นของผู้ชายกับความผิดหวังอย่างสุดซึ้งของผู้หญิงฝ่ายสามีมักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ผมรู้จักร่างกายภรรยาดีเราแต่งงานกันมากี่ปีแล้ว ผมรู้หมดแล้วว่าต้องสัมผัสตรงไหนเธอถึงจะชอบแต่เมื่อผมลองถามภรรยาของพวกเขาแยกต่างหากคำตอบที่ได้กลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง สามีฉันก็ทำเหมือนเดิมทุกครั้งลำดับเดิมๆสัมผัสแต่ที่เดิมๆบอกตามตรงนะคะ ตอนนี้ หลับตาก็รู้แล้วว่ามือเขาจะไปทางไหนมันเลยไม่น่าตื่นเต้นแล้วได้ แต่คิดว่าเมื่อไหร่จะจบเร็วๆ ช่างเป็นความคลาดเคลื่อนที่น่าเศร้าเสียจริงไหมครับ สามีมั่นใจแต่ภรรยากลับสิ้นหวังทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นคำตอบอยู่ที่วิธีการทำงานของสมองของเราครับ ในทางประสาทวิทยาศาสตร์เราเรียกสิ่งนี้ว่าการปรับตัวของประสาทสัมผัส หรือความเคยชิน สมองของเราเป็นอวัยวะที่มีประสิทธิภาพอย่างน่าทึ่ง ดังนั้นเมื่อมีการกระตุ้นแบบเดิมๆในลำดับเดิมๆด้วยความแรงเท่าเดิมซ้ำๆสมองจะเลิกให้ความสนใจกับสิ่งนั้น ลองนึกภาพตามนะครับตอนที่คุณย้ายเข้าบ้านใหม่ครั้งแรกเสียงตู้เย็นทำงานเสียงเข็มวินาทีของนาฬิกาหรือเสียงรถยนต์นอกหน้าต่างทั้งหมดนี้คงทำให้คุณรู้สึกรำคาญแต่เพียงแค่สัปดาห์เดียวเสียงเหล่านั้นก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศไปโดยสิ้นเชิงเพราะสมองตัดสินว่ามันเป็นสัญญาณซ้ำๆที่ไม่สำคัญนั่นเองเรื่องเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับร่างกายของภรรยาคุณทุกประการในช่วงแรกของการแต่งงานสัมผัสของคุณอาจทำให้เธอสั่นสะท้านแต่เมื่อรูปแบบเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นเวลา10ปี20ปี30ปีสมองของภรรยาคุณก็ได้จัดประเภทการเล หาลมของคุณว่าเป๊ะ นอกส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันที่คาดเดาได้ไม่ใช่สัญญาณแห่งความตื่นเต้นอีกต่อไปสมองของเธอจดจำเส้นทางที่คุ้นเคยจากไหล่สู่หน้าอกจากหน้าอกสู่เบื้องล่างได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดังนั้นทันทีที่คุณเริ่มจูบแทนที่สมองของเธอจะเปิดวงจรความตื่นเต้นกลับเปลี่ยนเป็นโหมดอดทนว่าอ้อวันนี้ก็ลำดับเดิมอีกแล้วสินะอีกสัก10 นาทีก็คงเสร็จนี่คือเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมความพยายามอย่างจริงใจของคุณถึงถูกทรยศมาโดยตลอดไม่ใช่เพราะความรักจืดจางไม่ใช่เพราะอายุมากขึ้นและไม่ใช่เพราะคุณไม่มีเสน่ห์แต่เป็นเพียงเพราะสมองของเธอรู้สึกเบื่อนั่นเอง แล้วทางแก้คืออะไร ง่ายมากครับคือการฟื้นคืนความคาดเดาไม่ได้กลับมาอีกครั้งเริ่มต้นจากจุดที่สมองของเธอไม่คาดคิดโดยสิ้นเชิงดำเนินไปในลำดับที่คาดเดาไม่ได้และวาดแผนที่แห่งสัมผัสขึ้นมาใหม่ที่แม้แต่ตัวเธอเองก็ไม่เคยรู้จักมาก่อน นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของกฎ3ขั้นตอนจุดประกายขยายวงและรวมศูนย์ที่ผมจะบอกคุณในวันนี้ทันทีที่คุณเข้าใจและนำไปปฏิบัติอย่างถูกวิธีคุณจะไม่มองร่างกายของภรรยาเป็นเป้าหมายที่ต้องพิชิตอีกต่อไปแต่คุณจะกลายเป็นนักสำรวจผู้ยิ่งใหญ่ที่ออกเดินทางในทวีปที่ไม่เคยมีใครรู้จักและตื่นเต้นไปกับการค้นพบใหม่ๆในทุกขณะส่วนภรรยาของคุณก็จะรู้สึกขอบคุณที่ได้ค้นพบเกาะแห่งใหม่ในร่างกายของเธอที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนเช่นกันเอาล่ะครับทีนี้เรามาเข้าสู่โลกของกฎ3ขั้นตอนกันอย่างจริงจัง ขั้นตอนที่1คือการจุดประกายครับคนที่จุดไฟเก่งจริงๆจะไม่เริ่มจุดไฟจากท่อนฟืนที่ใหญ่ที่สุดก่อนแต่พวกเขาจะเริ่มจาก หากเชื้อไฟที่เล็กและแห้งที่สุดอย่างเศษกระดาษหนังสือพิมพ์ เปลวไฟเล็กๆนั้นจะลามไปติดเศษไม้จากนั้นความร้อนจากเศษไม้จะลามไปติดท่อนไม้ขนาดกลางและในที่สุดเปลวไฟที่ร้อนระอุก็จะเผาไหม้ท่อนฟืนหนาที่อยู่ตรงกลางจนลุกโชนหลักการปลุกเร้าร่างกายของผู้หญิงก็เหมือนกันทุกประการ หลักการที่สำคัญที่สุดของขั้นตอนที่1การจุดประกายคือจงใจเมินเฉยต่อทุกส่วนที่เรียกว่าเป็นจุดสุดยอดอย่างสิ้นเชิงลืมเรื่องหน้าอกไปก่อนลืมเรื่องอวัยวะเพศไปให้สนิทแม้แต่สะโพกก็เอาไว้ทีหลังตอนนี้ให้คุณจดจ่ออยู่กับการปลุกเร้าในส่วนที่สมองของภรรยาไม่คาดคิดและส่วนที่แม้แต่ตัวเธอเองก็ไม่เคย รับรู้ว่าเป็นจุดกระตุ้นความรู้สึกทางเพศเป้าหมายของขั้นตอนนี้มีเพียงหนึ่งเดียว คือการทำให้เซลล์ประสาทหลายร้อยล้านเซลล์ที่กระจายอยู่ทั่วร่างกายของภรรยาคุณเกิดความสงสัยใคร่รู้ว่านี่มันอะไรกัน วันนี้มีอะไรแปลกไปนะ เพื่อให้ประสาททุกส่วนของเธอตึงเครียดและคาดหวังเพราะไม่สามารถคาดเดาสัมผัสต่อไปของคุณได้ทำให้ทั้งร่างกายของเธอจดจ่ออยู่กับปลายนิ้วของคุณ แล้วจะเริ่มจากตรงไหนดีล่ะ จุดลับแรกคือ ต้นคอและติ่งหู บริเวณนี้เป็นหนึ่งในส่วนที่ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิมากที่สุดในร่างกายมนุษย์ เพราะมีตัวรับอุณหภูมิและตัวรับสัมผัสอยู่อย่างหนาแน่นก่อนอื่น ค่อยๆรวบผมยาวของภรรยาไปไว้ด้านหนึ่งอย่างนุ่มนวลแค่การกระทำนี้ก็สร้างความคาดหวังว่ากำลังจะมีเรื่องพิเศษเกิดขึ้นแล้ว เมื่อต้นคอขาวเนียนปรากฏขึ้นอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งใช้ริมฝีปากสัมผัสในทันที แต่ให้ใบหน้าของคุณอยู่ห่างจากต้นคอของเธอประมาณ 2 เซนติเมตรแล้วค่อยๆเป่าลมหายใจอุ่นๆออกไปช้าๆทันทีที่ลมหายใจอุ่นๆกระตุ้นปุ่มประสาทอันละเอียดอ่อนบนต้นคอคุณจะรู้สึกได้ว่าภรรยาของคุณจะขนลุกซู่ไปทั้งตัวและไหล่จะกระตุกเล็กน้อยนี่คือช่วงเวลาที่ประกายไฟแรกถูกจุดขึ้นติ่งหูต้องจัดการอย่างละเอียดอ่อนยิ่งกว่าที่ติ่งหูมีแขนงของเส้นประสาทเวกัสกระจายอยู่การกระตุ้นบริเวณนี้จะทำให้ระบบประสาทพาราซิมพาเทกทำงานทำให้ร่างกาย ทั้งหมดผด อ่อนคลาย ใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้จับเนื้อนุ่มๆที่ติ่งหูอย่างแผ่วเบาแล้วลูบไล้ราวกับสัมผัสกลีบดอกไม้หรือดึงเบาๆหรืออาจจะใช้ปลายเล็บขูดเบาๆไปตามขอบโค้งของติ่งหูถ้าทำอย่างถูกต้องภรรยาของคุณจะถอนหายใจออกมาเบาๆโดยไม่รู้ตัวทันทีที่คุณได้ยินเสียงถอนหายใจนั้นคุณก็ได้คุมเกมนี้ไว้ในมือแล้ว จุดลับที่2คือไหปลาร้าและหัวไหล่บริเวณรอยบุ๋มเหนือและใต้กระดูกไหปลาร้าซึ่งในทางการแพทย์เรียกว่า supraclavicular fossa และ infraclavicular fossa เป็นบริเวณที่ผิวหนังบางและไวต่อความรู้สึกมากวางปลายนิ้วลงบนบริเวณนั้นแล้วลูบเป็นวงกลมอย่างนุ่มนวลราวกับเกลียวคลื่นในบ่อน้ำพุเล็กๆที่กำลังแผ่ออกไปอย่ากดแรงเกินไป แค่สัมผัสเบาๆราวกับผีเสื้อกระพือปีกก็เพียงพอแล้วและอย่าหยุดสัมผัสนั้นให้ลูบไล้ไปตามแนวโค้งของหัวไหล่ลงไปจนถึงข้อศอกอย่างช้าๆๆมากๆการกระทำนี้ส่งสารที่ทรงพลังอย่างยิ่งว่าผมไม่ได้สนใจแค่อวัยวะเอ พจน์ของคุณนะแต่ผมใส่ใจร่างกายทั้งหมดของคุณใส่ใจทุกอย่างที่เป็นคุณเมื่อสารนี้ส่งไปถึงจิตใต้สำนึกส่วนลึกของภรรยา กำแพงแห่งความระแวดระวังและการป้องกันตัวที่ก่อตัวขึ้นในใจของเธอก็จะเริ่มทลายลง จุดลับที่3คือนิ้วและฝ่ามือหลายคนมักมองข้ามส่วนนี้แต่ความจริงแล้วมือเป็นบริเวณที่มีเส้นประสาทสัมผัสหนาแน่นรองจากริมฝีปาก ผู้หญิงหลายคนที่ผมเจอในห้องให้คำปรึกษาบอกว่าแค่จับมือกันใจก็ละลายแล้วเขาไม่ใช่แค่การจับมือธรรมดาแต่รู้สึกได้ว่าเขาทนุถนอมมือของเราจริงๆลองจับมือภรรยาของคุณตอนนี้เลยครับแล้วค่อยๆสอดนิ้วของคุณเข้าไปในระหว่างนิ้วของเธอช้าๆเหมือนการสวมกอดกันของนิ้วมือใช้นิ้วโป้งของคุณกดลงบนส่วนที่นุ่มและหนาของฝ่ามือโดยเฉพาะเนินใต้นิ้วโป้งและนวดเป็นวงกลมเล็กๆใช้นิ้วของคุณจับปลายนิ้วของเธอทีละนิ้วแล้วลูบไล้เหมือนดึงเบาๆการกระทำที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายนี้กลับส่งข้อมูลมหาศาล ปลายประสาทหลายพันเส้นที่รวมกันอยู่ที่ปลายนิ้วทั้ง10จะส่งผ่านอุณหภูมิร่างกายจังหวะการเต้นของหัวใจและความรู้สึกที่คุณกำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้ไปยังสมองของภรรยาโดยตรงซื่อตรงยิ่งกว่าคำพูดใดๆหากคุณกระวนกระวายภรรยาก็จะเครียดตามหากคุณมั่นคงภรรยาก็จะรู้สึกสบายใจ จุดลับที่ 4 คือ ต้นขาด้านในและข้อพับเข่า นี่เป็นพื้นที่ส่วนตัวที่ปกติแล้วแทบจะไม่เคยมีใครได้สัมผัส ดังนั้นเมื่อถูกกระตุ้นจึงรู้สึกรุนแรงเป็นพิเศษ แต่หัวใจสำคัญของตรงนี้ ก็คืออย่ารีบร้อนมุ่งหน้าไปยังอวัยวะเพศเด็ดขาด อย่ารีบร้อนเด็ดขาด ใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างลูบไล้เนื้อนุ่มๆบริเวณต้นขาด้านในเหนือหัวเข่าขึ้นไป เคลื่อนไหวอย่างนุ่มนวลและช้าๆราวกับกำลังลูบไล้ผ้าไหมคุณจะรู้สึกได้ว่าขาของภรรยาเริ่มผ่อนคลายและอ่อนแรงลงทีละน้อยทุกครั้งที่มือของคุณลูบผ่านสำหรับบริเวณข้อพับเข่าด้านหลังที่บุ๋มเข้าไปให้ใช้ปลายนิ้วกระตุ้นเบาๆเหมือนกำลังหยอกล้อบริเวณนี้เป เห็นที่ต่อมน้ำเหลืองผ่านการกระตุ้นจะช่วยส่งเสริมการไหลเวียนโลหิตทั่วร่างกายด้วยสิ่งสำคัญคือในระหว่างขั้นตอนที่ 1 ทั้งหมดนี้อย่ารีบร้อนเด็ดขาดอย่างน้อยต้องใช้เวลา 15-20 นาทีคุณกำลังจุดไฟบนเชื้อไฟอยู่ หากประกายไฟเล็กๆเหล่านี้ยังไม่ลุกโชนพอการข้ามไปขั้นตอนต่อไปก็ไม่มีประโยชน์อดทนไว้ครับหากลมหายใจของภรรยาเริ่มลึกขึ้นเรื่อยๆร่างกายเริ่มสั่นไหวเบาๆและเธอกำลังหลับตาจดจ่ออยู่กับสัมผัสของคุณอย่างเต็มที่แสดงว่าการจุดประกายสำเร็จแล้วถึงเวลาที่จะก้าวไปสู่ขั้นตอนที่ 2 การขยายวง เป้าหมายของขั้นตอนที่ 2 การขยายวงคือการเชื่อมต่อและขยายประกายไฟเล็กๆที่จุดขึ้นในขั้นตอนที่ 1 ให้กลายเป็นเปลวไฟขนาดใหญ่โดยมีหน้าอกเป็นศูนย์กลางแต่ผู้ชายส่วนใหญ่มักทำผิดพลาดอย่างร้ายแรงในขั้นตอนนี้พวกเขามองหน้าอกเป็นเป้าหมายที่ต้องพิชิตไม่ใช่วัตถุแห่งความรักวิธีที่ผู้ชายไทย 99% ปฏิบัติต่อหน้าอกเป็นแบบนี้ขั้นแรกคว้าจับขั้นต่อมาขยำจากนั้นหาหัวนมให้เจอแล้วบดขยี้นี่คือทั้งหมด บอกตามตรงว่าวิธีการแบบนี้มันใกล้เคียงกับความรุนแรงมากกว่าความรักที่ภรรยาของคุณไม่ส่งเสียงร้องออกมาไม่ใช่เพราะเธอรู้สึกดีแต่เป็นเพราะเธอกำลังอดทนกับความรู้สึกไม่สบายตัวอยู่ต่างหากหลักการสำคัญที่สุดที่ผมอยากจะเน้นย้ำในที่นี้คือหัวนมคืออาหารจานสุดท้ายขอย้ำอีกครั้งนะครับหัวนมไม่ใช่เมนูเรียกน้ำย่อยที่เสิร์ฟก่อนแต่เป็นของหวานที่หอมหวานที่สุดที่จะได้ลิ้มลองหลังจากจบคอร์สทั้งหมดแล้วการกระตุ้นหัวนมอย่างรุนแรงตั้งแต่แรกก็เหมือนกับการราดน้ำเย็นลงบนกองไฟที่เพิ่งเริ่มลุกโชนอย่าทำแบบนั้นเด็ดขาด หลักการแรกของการปฏิบัติต่อหน้าอกอย่างถูกต้องคือความอบอุ่น ทันทีที่มือเย็นๆของคุณสัมผัสกับหน้าอกของภรรยาประกายไฟทั้งหมดที่อุตส่าห์จุดขึ้นในขั้นตอนที่1จะดับวูบลงในพริบตาคุณต้องถูฝ่ามือของคุณอย่างน้อย30วินาทีจนร้อน เหมือนหินอุ่นๆแล้วจึงค่อยเริ่มก่อนจะสัมผัสร่างกายของภรรยาลองเอาหลังมือของคุณแต่ดูถ้าคุณรู้สึกว่ามันอุ่นพอแล้วก็แสดงว่าพร้อมแล้วทีนี้ให้ใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างโอบอุ้มส่วนล่างของหน้าอกของเธออย่างนุ่มนวลแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่เฉยๆแบบนั้นสัก30วินาทีไม่ต้องเคลื่อนไหวไม่ต้องขยำแค่รอให้ความร้อนจากฝ่ามือของคุณซึมซาบเข้าไปในผิวของเธอช่วงเวลาแห่งการรอนี้แหละคือเคล็ดลับของมือโปรที่แท้จริง เมื่อความอบอุ่นของคุณแผ่ซ่านไปทั่วหน้าอกการไหลเวียนของเลือดจะดีขึ้นและหน้าอกจะเริ่มพองตัวขึ้นเล็กน้อยเมื่อความอบอุ่นถูกส่งผ่านอย่างเพียงพอแล้วให้ใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างนวดดวนเป็นวงกลมตามเข็มนาฬิกาไปทั่วทั้งหน้าอกอย่างช้าๆและนุ่มนวลเต้านมเป็นเนื้อเยื่อไขมันการกดแรงๆจะยิ่งทำให้รู้สึกไม่สบายแค่ลูบไล้ผิวอย่างนุ่มนวลราวกับสัมผัสผ้าไหมชั้นดีก็เพียงพอแล้วทำขั้นตอนนี้อย่างต่อเนื่องอย่างน้อย5นาทีแล้วสิ่ง งที่น่าอัศจรรย์จะเกิดขึ้นความร้อนจะแผ่ไปทั่วหน้าอกทำให้หน้าอกค่อยๆแข็งและพองตัวขึ้นและในที่สุดหัวนมก็จะค่อยๆชูชันขึ้นมาอย่างเขินอาย ทั้งๆที่คุณยังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่หัวนมกลับเริ่มตอบสนองด้วยตัวเองนี่คือสัญญาณว่าเปลวไฟได้ขยายวงออกไปอย่างสำเร็จแล้ว ตอนนี้แหละครับถึงเวลาที่คุณจะสัมผัสหัวนมได้แล้วแต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องเข้าหาอย่างระมัดระวังอย่าเพิ่งหยิกหรือบิดในทันทีขั้นแรกให้ใช้ปลายนิ้วชี้ลูบไล้รอบๆลานนมเป็นวงกลมอย่างแผ่วเบากระตุ้นไปทั่วทั้งลานนมแล้วค่อยๆขยับเข้าใกล้หัวนมสำหรับตัวหัวนมเองให้ใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้จับอย่างนุ่มนวลที่สุดแล้วกระตุ้นโดยการดึงเบาๆหรือคลึงขึ้นลงเบาๆอย่าบิดหรือหยิกแรงๆเด็ดขาดที่หัวนมมีปลาย ประสาทหนาแน่นกว่าอวัยวะเพศชายถึง2 เท่า การกระตุ้นที่มากเกินไปอาจทำให้รู้สึกเจ็บได้ณจุดนี้ผมอยากจะพูดถึงเครื่องมือที่จะช่วยให้ขั้นตอนที่2มีประสิทธิภาพมากยิ่งขอ การใช้น้ำมันนวดอโรมาธรรมชาติจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของขั้นตอนที่1และ2ได้อย่างสูงสุดโดยเฉพาะกลิ่นอย่างลาเวนเดอร์หรือกระดังงาจะช่วยกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทกทำให้ร่างกายทั้งหมดผ่อนคลายเจลอุ่นที่ใช้โดยการทำให้ร้อนคล้ายกับอุณหภูมิร่างกายจะช่วยเพิ่มความรู้สึกอบอุ่นที่คาดไม่ถึงในระหว่างขั้นตอนการจุดประกายซึ่งมีผลมหัศจรรย์ในการทลายกำแพงความระแวงของฝ่ายหญิงได้ในพริบตาและภายในร่างกายของผู้ชายเองก็ต้องมีพลังงานที่เพียงพอถึงจะสามารถนำพากระบวนการที่ละเอียดอ่อนและยาวนานนี้ไปจนจบได้ สารอาหารที่เป็นหลักฐานของพละกำลังและความมั่นใจที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยอย่างอาร์จินีนหรือออกตาโคซานอนและส่วนผสมที่เป็นพื้นฐานของสุขภาพต่อมลูกหมากอย่างซอปาลเมโตและสังกะสีก็สามารถช่วยได้เอาล่ะครับตอนนี้เราจะเข้าสู่ขั้นตอนที่3การรวมศูนย์ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญและละเอียดอ่อนที่สุดเมื่อร่างกายทั้งหมดร้อนรุ่มด้วยความรู้สึกดีๆลมหายใจของภรรยาเริ่มแรงขึ้นและสะโพกเริ่มเคลื่อนไหวตามสัมผัสของคุณอย่างแผ่วเบาแล้วก็ถึงเวลาที่จะรวบรวมพลังงานทั้งหมดไปยังจุดเดียวนั่นคือท่อนฟืนที่อยู่ตรงกลางแต่ผู้ชายหลายคนคิดว่าอวัยวะเพศหญิงเป็นเรื่องที่ง่ายเกินไปพวกเขาเข้าใจผิดว่าแค่กดปุ่มที่เรียกว่าคลิตอริสปุ่มเดียวทุกอย่างก็จะเรียบร้อยซึ่งมันเหมือนกับการคาดหวังว่าจะเกิดดนตรีที่ไพเราะขึ้นจากการกดคีย์เปียโนเพียงคีย์เดียวจากทั้งหมด88คีย์ส่วนปุ่มเล็ก กของคลิตอริสที่คุณมองเห็นนั้นเป็นเพียงส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่เท่านั้นในความเป็นจริงแล้วตัวคลิตอริสทอดยาวเข้าไปในช่องคลอดและด้านข้างกว่า10เซนติเมตรและมีปลายประสาทกว่า 8,000 เส้นซึ่งมากกว่าอวัยวะเพศชายถึง2เท่าอัดแน่นอยู่เรียกได้ว่าเป็นโรงไฟฟ้าแห่งประสาทสัมผัสเลยทีเดียวการกระตุ้นที่ วนหัวเล็กๆโดยตรงและรุนแรงตั้งแต่แรกก็เหมือนกับการทำให้โรงไฟฟ้าเกิดภาวะ overload จนระบบทั้งหมดต้องปิดตัวลงซึ่งอาจทำให้เกิดความรู้สึกไม่พึงประสงค์ความเจ็บปวดหรือแม้กระทั่งความรู้สึกชาได้ ดังนั้นในขั้นตอนที่3ก็ยังคงต้องใช้ความอดทนครับมือโปรที่แท้จริงจะเริ่มจากบริเวณรอบๆไม่ใช่ตรงกลางให้นำนิ้วชี้และนิ้วกลางมาชิดกันทำเป็นรูปตัววีแล้วใช้ปลายนิ้วลูบขึ้นเป็นรูปตัววีบริเวณเนื้อนุ่มๆและเนินหัวหน่าวรอบๆคลิตอริสพยายามหลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยตรงแต่เป็นการปลุกเร้าเครือข่ายประสาทโดยรอบอย่างนุ่มนวล เหมือนกับเวลาที่เราโยนหินลงไปในทะเลสาบแล้วคลื่นแผ่ออกไปเป็นวงกลมเป็นการค่อยๆกระจายความสุขสมจากบริเวณรอบนอกเข้ามาอย่างช้าๆและกว้างขวาง วิธีนี้จะทำให้โครงสร้างทั้งหมดของคลิตอริสค่อยๆมีเลือดคั่งและขยายตัวขึ้นในขณะเดียวกันให้ใช้นิ้วโป้งของคุณกดเบาๆบริเวณที่แข็งและเรียบเหนือกระดูกหัวหน่าวแรงกดนี จะส่งแรงดันที่น่าพึงพอใจไปยังตัวคลิตอริสภายในทั้งหมดและทำงานร่วมกับการกระตุ้นภายนอกเพื่อเพิ่มความสุขสมเป็นทวีคูณทำขั้นตอนนี้อย่างต่อเนื่องอย่างน้อย 5 นาทีเมื่อสะโพกของภรรยาเริ่มบิดตัวเล็กน้อยลมหายใจแรงขึ้นและกระดูกเชิงกรานเริ่มตอบสนองต่อสัมผัสของคุณแล้วนั่นแสดงว่าคุณได้รับสิทธิ์ในการเปิดประตูสู่ความลับสุดท้ายแล้วใช้นิ้วหนึ่งหรือ2นิ้วที่ชโลมด้วยสารหล่อลื่นในปริมาณที่เพียงพอสอดเข้าไปในช่องคลอดอย่างนุ่มนวลที่สุดให้ฝ่ามือหันขึ้นไปทางสะดือแล้วนิ้วเล็กน้อยเหมือนถ้ากวักมือเรียกในท่านั้น ให้ลองกดลงไปทางเพดานด้านบนในจุดที่ลึกเข้าไปประมาณ 5-7 เซนติเมตรด้านหน้าของปากมดลูกคุณจะสัมผัสได้ถึงพื้นผิวที่แตกต่างจากบริเวณอื่นอย่างชัดเจนเหมือนฟองน้ำเปียกๆหรือเปลือกวอลนัทมีลักษณะเฉพาะตัวที่นั่นคือผนังช่องคลอดด้านหน้าหรือที่รู้จักกันในชื่อจุด G-spot ที่นี่ไม่ใช่แค่เนื้อเยื่อผิวหนังธรรมดาแต่เป็นรากเหง้าของประสาทสัมผัสที่เชื่อมต่อโดยตรงกับปมประสาทอัตโนมัติที่ควบคุมมดลูกและอวัยวะภายในทั้งหมดเมื่อคุณหาตำแหน่งที่ถูกต้องเจอและกดค้างไว้อย่างต่อเนื่องนานกว่า 10 วินาทีผู้หญิงจะได้สัมผัสกับจุดสุดยอดของมดลูกซึ่งเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งยิ่งใหญ่และบางครั้งก็ให้ความรู้สึกเหมือนเรื่องทางจิตวิญญาณที่ไม่ใช่แค่ความรู้สึกชาที่ปลายมือปลายเท้าแต่เหมือนอวัยวะภายในทั้งหมดหดตัวและสั่นสะเทือนไปพร้อมๆกันในตอนแรกอาจจะหาตำแหน่งได้ยากอย่าใจร้อนครับให้ค่อยๆค้นหาด้วยใจที่คิดว่ากำลังสำรวจไป พร้อมกับภรรยาลองถามว่าตรงนี้เรารู้สึกดีไหมพร้อมกับสังเกตปฏิกิริยาของเธออย่างใกล้ชิดร่างกายของภรรยาจะให้คำตอบแก่คุณเองเมื่อคุณพบจุดที่ถูกต้องปฏิกิริยาของเธอจะชัดเจนมาก เธออาจจะหายใจเข้าลึกๆทันทีหรือร่างกายเกร็งหรือในทางกลับกันร่างกายอาจจะผ่อนคลายจนหมดแรงและเอนกายมาซบคุณอย่าพลาดช่วงเวลา นั้นครับณจุดนั้นให้รักษาแรงกดและจังหวะที่สม่ำเสมอไว้สิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอไม่ใช่ความเร็วอย่าเคลื่อนไหวเร็วเกินไปช้าๆแต่ต่อเนื่องเหมือนจังหวะการเต้นของหัวใจกดและปล่อยเป็นจังหวะที่สม่ำเสมอการปรับจังหวะให้เข้ากับลมหายใจของภรรยาก็เป็นวิธีที่ดีครับและมีสิ่งหนึ่งที่ห้ามลืมเด็ดขาดคือในระหว่างกระบวนการทั้งหมดนี้ให้สบตากับภรรยาอ่านสีหน้าของเธอและฟังเสียงของเธอคุณไม่ได้กำลังกดปุ่มอย่างเครื่องจักรแต่คุณกำลังสื่อสารกับคนที่คุณรักในระดับที่ลึกซึ้งที่สุดผู้หญิงหลายคนจะร้องไห้ออกมาในวินาที นี่ถึงจุดสุดยอดอย่าตกใจครับนี่ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้าแต่เป็นการระเบิดของอารมณ์ที่ผสมปนเปกันระหว่างความสุขสมที่ท่วมท้นความซาบซึ้งและความรู้สึกโล่งใจที่ได้รับการยอมรับและเข้าใจจากคุณอย่างเต็มที่เพียงแค่กอดเธอไว้แล้วกระซิบว่าไม่เป็นไรนะผมอยู่นี่แล้วนี่แหละครับคือความสุขสมขั้นสูงสุดที่คุณ3 5รถมอบให้เป็นของขวัญแก่ภรรยาที่คุณรักและเป็นสุดยอดเทคนิคที่จะทำให้เธอไม่มีวันลืมคุณเอาล่ะครับทฤษฎีพอแล้วทีนี้ผมจะเล่าเรื่องราวของ3ท่านที่ชีวิตเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงหลังจากนำวิธีนี้ไปปฏิบัติจริงเรื่องแรกเป็นของคุณสมชายอดีตผู้จัดการใหญ่ของบริษัทเอกชนวัย 64 ปีคุณสมชายเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับการวัดผลและประสิทธิภาพมาโดยตลอดสำหรับเขาแล้วเรื่องบนเตียงไม่ใช่การสื่อสารกับภรรยาแต่เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่ต้องพิสูจน์ความสามารถในฐานะผู้ชายเขามักจะใจร้อนอยู่เสมอและถ้าภรรยาไม่ส่งเสียงเขาก็จะยิ่งรุนแรง งอขึ้นเพราะความกังวลว่าฉันยังดีไม่พอเหรอภรรยาของเขาก็จะยอมรับการกระทำของเขาอย่างเงียบๆเหมือนทำตามหน้าที่ไปวันๆวันหนึ่งคุณสมชายได้มารู้จักกับกฎ3ขั้นตอนนี้โดยบังเอิญตอนแรกเขาก็ยังครึ่งเชื่อครึ่งไม่เชื่อการเปลี่ยนวิธีการที่ทำมาตลอด40ปีในชีวิตแต่งงานไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เขาตระหนักได้ว่าการกระทำทั้งหมดของเขาที่ผ่านมาไม่ใช่เพื่อความรักแต่เพื่อการประเมินผลคืนนั้นเป็นครั้งแรกที่เขาวางภาระหน้าที่ลงเขาทิ้งความกดดันที่ว่าต้องทำให้ภรรยาพอใจให้ได้แล้วตัดสินใจว่าจะจดจ่ออยู่กับการสำรวจเพียงอย่างเดียวไม่มีเป้าหมายไม่มีกำหนดเวลาไม่มีอะไรต้องพิสูจน์เขาเริ่มต้นด้วยความอยากรู้อยากเห็นล้วนๆที่จะได้ค้นพบร่างกายของภรรยาในมุมมองใหม่เขาเป่าลมหายใจอุ่นๆที่ติ่งหูของภรรยาในวินาทีนั้นเขาเห็นไหล่ของภรรยากระตุกและสั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตเป็นปฏิกิริยาที่ไม่เคยเห็นมาก่อนตลอด40ปีเขาไล้นิ้วไปตามไหปลาร้าและเห็นริมฝีปากที่เม้มแน่นของภรรยาเผยออกเล็กน้อยและเหตุการณ์สำคัญก็เกิดขึ้นเมื่อเขาเริ่มนวดหน้าอกในขั้นตอนที่2เขาไม่ได้กระตุ้นหัวนมในทันทีเหมือนที่เคยทำแต่เขาทำให้ฝ่ามืออุ่นพอแล้วโอบอุ้มหน้าอกทั้งหมดไว้เพียงแค่ส่งผ่านความอบอุ่นเท่านั้นแล้วจึงค่อยๆนวดเป็นวงกลมไปทั่วทั้งหน้าอกอย่างช้าๆเมื่อเวลาผ่านไป3นาที27วินาทีพอดีจากปากของภรรยาที่เคยเงียบสนิทมาตลอด ก็มีเสียงครางที่ลึกและผ่อนคลายหลุดออกมาว่าอืมม ดีจังเป็นเสียงครางที่แท้จริงซึ่งเขาไม่เคยได้ยินมาก่อนตลอด40ปีในชีวิตแต่งงานทันทีที่ได้ยินเสียงนั้น เขากล่าวว่าเขารู้สึกเหมือนมีกระแสไฟฟ้าแล่นไปทั่วตัว และน้ำตาก็คลอเบ้าเขารู้สึกตื้นตันใจที่ได้มอบความสุขสมที่แท้จริงให้ภรรยาเป็นครั้งแรก และที่ภรรยาตอบสนองต่อเขาอย่างจริงใจเป็นครั้งแรกในรอบ40ปี คืนนั้นเขาไม่ได้ไปถึงขั้นตอนที่3ด้วยซ้ำเขาแค่นวดหน้าอกให้ภรรยาทั้งคืนและภรรยาก็หลับไปในอ้อมกอดของเขาเหมือนเด็กทารกเขาเล่าว่าคืนนั้นผมได้เรียนรู้วิธีการเป็นผู้ชายที่แท้จริงผู้ชายที่แท้จริงไม่ได้ พิสูจน์ตัวเองด้วยพละกำลังแต่พิสูจน์ด้วยความสุขที่ได้ทำให้คนรักพอใจ เรื่องที่2เป็นของคุณวิรัตเจ้าของธุรกิจส่วนตัววัย59ปี ปัญหาของคุณวิรัตตรงกันข้ามกับคนแรกเขาระมัดระวังตัวเกินไป กลัวว่าภรรยาจะเจ็บกลัวว่าเธอจะไม่ชอบเขามักจะทำตัวไม่ถูก และความสัมพันธ์ก็จบลงใน5นาทีด้วยรูปแบบเดิมๆเสมอภรรยา มักจะพูดว่าไม่เป็นไรค่ะคุณเหนื่อยแล้วแต่เขาสัมผัสได้ถึงความว่างเปล่าที่ซ่อนอยู่ในคำพูดนั้นคุณวิรัตตีความกฎ3ขั้นตอนนี้ในแบบของตัวเองเขาให้นิยามตัวเองว่าฉันคือคนจุดไฟให้กับร่างกายของภรรยา หน้าที่ของฉันไม่ใช่การทำให้ไฟลุกโชน แต่คือการทิ้งเชื้อไฟไว้ในจุดที่ถูกต้องเขาจึงทุ่มเททุกอย่างให้กับขั้นตอนที่1การจุดประกายเขาจุดเทียนหอมอโรมากลิ่นลาเวนเดอร์เตรียมน้ำมันนวดอุ่นๆและนวดต้นคอหลังและต้นขาด้านในของภรรยาอย่างตั้งใจเป็นเวลากว่า20นาทีเป้าหมายของเขาไม่ใช่การทำให้ภรรยาตื่นเต้นแต่ เป็นเพียงการทำให้เธอผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์แบบเมื่อเขารู้สึกว่าภรรยาผ่อนคลายจนหมดแรงและปล่อยตัวตามสบายแล้วเขาจึงลองทำขั้นตอนที่2และ3อย่างสั้นๆและนุ่มนวลในวินาทีนั้นเองปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นภรรยาที่เคยเป็นฝ่ายรับมาตลอดจู่ๆก็ดึงมือของเขาไปยังที่ที่เธอต้องการสัมผัสตรงนี้สิคะเธอร้องขอเป็นคระ แรกแล้วเธอก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนเขาเริ่มขยับสะโพกและเป็นผู้นำความสัมพันธ์ด้วยตัวเองคุณวิรัตตกใจจนพูดไม่ออกเป็นภาพของภรรยาที่ไม่เคยเห็นมาก่อนตลอด 25 ปีในชีวิตแต่งงานเขาทำเพียงแค่ตอบสนองตามที่ภรรยานำตามที่เธอต้องการ คืนนั้นเป็นครั้งแรกหลังแต่งงานที่ภรรยาของเขาร้องไห้ออกมาเสียงดังในวินาทีที่ถึงจุดสุดยอดหลังจากร้องไห้อยู่พักใหญ่เธอก็พูดว่าขอบคุณนะคะที่รักฉันเพิ่งรู้ว่าตัวเองก็รู้สึกแบบนี้ได้คุณวิรัตสารภาพว่าผมก็แค่รวบรวมฟืนแห้งๆไว้ให้ดีแล้วก็จุดประกายไฟให้ถูกที่เท่านั้นเองแล้วภรรยาพมก ฮอกลายเป็นภูเขาไฟระเบิดขึ้นมาเองผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าในร่างกายของผู้หญิงจะมีพลังงานมหาศาลขนาดนี้ซ่อนอยู่เรื่องที่3เป็นของคุณอมราวัย67ปีที่แต่งงานใหม่และคู่รักคนใหม่ของเธอคุณอมราเพิ่งจะก้าวข้ามบาดแผลจากการหย่าร้างเมื่อ5ปีก่อนและเพิ่งจะเริ่มคบหากับคนใหม่แต่เธอกลับกลัวเรื่องบนเตียงกับคู่รักคนใหม่มากเพราะเธอติดอยู่กับความคิดที่ว่าหลังจากหมดประจำเดือนแล้วร่างกายของเธอก็ไม่มีเสน่ห์อีกต่อไปและเป็นร่างกายที่ตายด้านไม่สามารถรู้สึกอะไรได้อีกแล้วคู่รักคนใหม่ของเธอรู้จักกฎ3ขั้นตอนนี้เขาสังเกตเห็นความกลัวของคุณอมราและทิ้งความคิดที่จะพิชิตหรือทำให้เธอพอใจไปโดยสิ้นเชิงแต่ตั้งเป้าหมายว่าจะร่วมกันฟื้นฟูความรู้สึกที่ตายไปแล้วให้กลับมาอีกครั้งเขาใช้กฎ3ขั้นตอนนี้เป็นกระบวนการบำบัดในช่วงสัปดาห์แรกเขาไม่ได้ลองทำขั้นตอนที่3การรวมศูนย์เลยแม้แต่น้อยเขาจดจ่ออยู่แค่ขั้นตอนที่1หาจุดประกายและขั้นตอนที่2การขยายวงเท่านั้นทุกคืนก่อนนอนเขาจะนวดมือและเท้าให้คุณอมรานวดหลังและไหล่ให้โดยไม่มีเจตนาทางเพศใดๆทั้งสิ้น เขาทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจเพียงเพื่อให้ร่างกายของเธอได้ผ่อนคลายและรู้สึกสบาย2สัปดาห์ผ่านไปในคืนหนึ่งขณะที่เขากำลังลูบไล้ต้นขาด้านในของคุณอมราอย่างนุ่มมน วันคุณอมรารู้สึกว่าขาของตัวเองสั่นเล็กน้อยและท้องน้อยก็รู้สึกแบบขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวเป็นวินาทีที่ความรู้สึกที่ลืมไปนานหลายสิบปีหรือที่คิดว่าตายไปแล้วโดยสิ้นเชิงได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งเธอร้องไห้ออกมาแล้วพูดว่าขอบคุณนะคะที่ทำให้ฉันรู้สึกว่ายังเป็นผู้หญิงอยู่ร่างกายของฉันยังมีความรู้สึกอยู่วันนั้นเขารอจนกว่าคุณอมราจะต้องการด้วยตัวเองและในที่สุดเมื่อร่างกายและจิตใจของเธอเปิดรับอย่างเต็มที่ทั้งสองก็ได้ร่วมรักกันอย่างลึกซึ้งและอ่อนโยนยิ่งกว่าคู่รักหนุ่มสาวคู่ไหนๆคุณอมรากล่าวว่าฉันอายุ6-7 ปีแล้วแต่วันนี้เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้ว่าร่างกายของฉันสวยงามและมีค่าขนาดนี้คำที่ว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขเป็นเรื่องจริงทุกท่านครับคุณเห็นจุดร่วมในเรื่องราวทั้ง3นี้ไหมครับ ทั้ง3คนไม่ได้เรียนรู้แค่เทคนิคแต่พวกเขาเปลี่ยนทัศนคติจากการพิชิตเป็นการสำรวจจากภาระหน้าที่เป็นการสื่อสารจากการพิสูจน์เป็นการมอบของขวัญพวกเขาเปลี่ยนมุมมองโดยสิ้นเชิงและผลลัพธ์ที่พวกเขาได้รับไม่ใช่แค่ความสุขสมในคืนเดียวแต่คือการเกิดใหม่ของความสัมพันธ์อย่างสมบูรณ์แบบหนึ่งคุณจะกลายเป็นนักสำรวจที่คาดเดาไม่ได้ทุกคืนภรรยาของคุณจะตั้งตารอว่าวันนี้คุณจะปลุกเร้าความรู้สึกใหม่อะไรให้เธออีก ความเบื่อหน่ายจะหายไปและห้องนอนจะกลายเป็นพื้นที่สำรวจที่ลึกลับและสนุกสนานสำหรับคุณสองคนสองคุณจะเชื่อ ว่าชาญภาษาของร่างกายคุณจะสามารถเข้าใจความหมายของเสียงครางเบาๆการสั่นไหวเล็กน้อยและลมหายใจที่ถี่ขึ้นของภรรยาได้ในทันทีโดยไม่ต้องใช้คำพูดคุณจะกลายเป็นคู่รักที่ดีที่สุดที่สามารถบรรเลงบทเพลงที่งดงามที่สุดไปพร้อมกับร่างกายของเธอสามคุณจะสวมเกราะแห่งความมั่นใจอย่างท่วมท้นผู้ชายที่สามารถมอบความพึงพอใจ สูงสุดให้กับภรรยาที่รักและได้เห็นสีหน้าที่เปี่ยมสุขของเธอย่อมเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจความมั่นใจที่ได้จากในห้องนอนนี้จะส่งผลดีต่อชีวิตในสังคมและความสัมพันธ์อื่นๆของคุณด้วยสี่ความสัมพันธ์จะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งในกระบวนการที่ได้สำรวจความสุขสมใหม่ๆร่วมกันและเรียนรู้เกี่ยวกับร่างกายของกันและกันอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นความผูกพันทางอารมณ์ของทั้งสองจะแน่นแฟ้นและเหนียวแน่นกว่าที่เคยเป็นมานี่ไม่ใช่แค่การรวมกันทางกายภาพแต่เป็นการสื่อสารกันของจิตวิญญาณ5ชีวิตในวัยชราจะมีความหมายใหม่หลายคนคิดว่า เมื่ออายุมากขึ้นเรื่องแบบนั้นก็จบสิ้นแล้วแต่ความจริงกลับตรงกันข้ามตอนนี้ที่คุณเป็นอิสระจากความกดดันของเวลาพ้นจากภาระการเลี้ยงดูลูกและมีสติปัญญาของชีวิตสั่งสมมานี่แหละคือช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบที่สุดในการสำรวจความใกล้ชิดที่แท้จริงสุดท้ายนี้ผมขอสรุปประเด็นสำคัญที่ได้กล่าวไปในวันนี้ถ้าคุณอยากจะ จุดไฟในร่างกายของผู้หญิงอย่างแท้จริงจงเริ่มจากจุดที่คาดไม่ถึงที่สุดไม่ใช่จุดที่ร้อนแรงที่สุดอย่ารีบร้อนพุ่งตรงไปยังจุดศูนย์กลางจงทนุถนอมประกายไฟที่เล็กที่สุดและรอจนกว่าเปลวไฟนั้นจะลุกลามไปทั่วทั้งร่างกายอย่างเพียงพอ เพียงพอจริงๆจำไว้ว่าเป้าหมายของคุณไม่ใช่การทำให้ภรรยาพอใจแต่เป้าหมายของคุณคือการสำรวจความสุขสมที่ไม่เคยรู้จักร่วมกับภรรยาคุณต้องสนุกก่อนคุณต้องมีความอยากรู้อยากเห็นก่อนคุณต้องรู้สึกทึ่งก่อนแล้วภรรยาของคุณก็จะเข้าร่วมการเดินทางนั้นโดยธรรมชาติทันทีที่คุณกลายเป็นนักสำรวจใน ห้องนอนและกางแผนที่ใหม่นี้ออกภรรยาของคุณก็จะยินดีเป็นเพื่อนร่วมทางของคุณและจะตอบสนองคุณด้วยปฏิกิริยาที่ลึกซึ้งและร้อนแรงยิ่งกว่าช่วงวัยหนุ่มสาวใดๆผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของคุณขอให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในห้องนอนของคุณตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปหากเนื้อหาที่ผมพูดในวันนี้เป็นประโยชน์ช่วยแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความมุ่งมั่นในการสำรวจครั้งใหม่ของคุณให้ผมได้อ่านด้วยนะครับครั้งหน้าผมจะกลับมาพร้อมกับภูมิปัญญาที่ลึกซึ้งและนำไปใช้ได้จริงยิ่งขึ้นผมขอเป็นกำลังใจให้ชีวิตคู่ของคุณมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงอย่างจริงใจขอบคุณครับ